ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ ครับมาซาดีกว่าบ่มานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ <coughs> เลขวิ่งฝั่งลาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วนะครับนะ มาแล้วนะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะ ครับเพิ่นให้มา สามกับเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี สามกับเก้านะครับ เขาเก้านะครับเนาะ ครับมาที่เลขเก้านะครับ ครับส่วนเลขสาม บ่มานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่เข้านะครับเลขสาม ครับชุดจับคู่เพิ่นมีอยู่สี่คู่นะครับมีเพิ่นเน้นให้ว่างหันนะครับเนาะ งวดที่แล้วนะครับเก้าสามสามเก้าเก้าสองเก้าสี่นะครับเนาะเน้นล่างนะครับ ครับเน้นล่างแต่ว่ามาขึ้น มาขึ้นบนนะครับมาเข้าบนนะครับเลขเก้านะครับเนาะ ครับงวดนี้มาตัวใดนะครับพี่น้องซี่ ครับเลขวิ่งฝั่งลาวนะครับพี่น้องซี่ เลขวิ่งฝั่งลาวนะครับ มาพร้อมชุดจับคู่ ครับ ตามงวดที่สองนะครับพี่น้องซี่ ครับวิ่งลูดนะครับ เก้าตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบที่แล้วมาสองตัวนะครับ ครับมาเก้าตัวเดียวนะครับ ครับท่านอาจารย์บอกว่านะครับเน้นที่รูดเนาะครับเนาะเพิ่นบอกให้เน้นรูดนะครับพี่น้องเฮา ครับก็คือ ชุดจับคู่นะครับท่านอาจารย์ให้มานะครับก็มี ห้าเก้านะครับ หกเก้านะครับ เจ็ดเก้า ศูนย์ห้าเก้านะครับพี่น้องชี่ ศูนย์หกเก้านะครับเป็นจับเลขสามตัวให้พร้อมนะครับเนาะ ศูนย์เจ็ดเก้านะครับ <laughs> ลูกไส้เหรียญน้ำครับพี่น้องพี่คน <laughs> เพิ่นเอากระบะปูนมาเฮ็ดไอ้ เป็นเรือนะครับพี่น้องซี่ ครับเพราะพาลูกทำงานตัดกิ่งไม้งาไม้ยึดรอบ น้องน้ำนะครับเนาะ เอาพี่น้องซี่ครับแคปหน้าจอนะครับ ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ เลขวิ่งฝั่งลาวนะครับวิ่งรูดเก้าตัวเดียวนะครับ ครับจับคู่นะครับห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะครับ ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะครับเลข อาจารย์เน้นให้ ให้รูดนะครับพี่น้องซี่เพื่อบางที่เก่าอาจไปพ่วงตัวอื่นเนาะครับเนาะหรือว่าเป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสี่ประมาณนี้นะครับเก้าแปดประมาณนี้นะครับพี่น้องซี่ แต่เพิ่นเน้นให้นะครับก็คือสามคู่นะครับห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะครับเนาะ ครับเลขสามตัวเพิ่นว่างให้สาม ชุดเนาะครับเนาะศูนย์ห้าเก้า ศูนย์หกเก้า ศูนย์เจ็ดเก้าครับ ครับพี่น้องแคปหน้าจอครับ ครับเซียนนาดีบ่ได้ลงคลิปนะครับจะเลยเอามาลงน้ำกันครับของท่านอาจารย์นะครับอเวียงจันทร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขของแอดนะครับเนาะ เพราะว่า สัญญาณนะครับ <coughs> สัญญาณ Wi-Fi นะครับมีปัญหานะครับ ที่แอดลงเลขของท่านอาจารย์อพัฒนานะครับชั่วโมงหนึ่งก็ยังลงพันใดนะครับเพิ่งจะลงได้ ผ่านไปได้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องสิครับ ครับสัญญาณหมุนเร็วๆอยู่นะครับสัญญาณบ่ดีเพราะว่าอาจจะเป็นน้ำ อ่า คนใส่อินเทอร์เน็ตไลน์เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอนะครับของแอดนะครับเนาะ ครับ กับของอาจารย์ อเวียงจันทร์นะครับเลขฟังเล่านะครับนี่ของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง ครับชุดเน้นชุดฟันธงนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับ ฟันบนเก้าตัวเดียวนะครับของแอดนะครับฟันบนเก้าตัวเดียวคือกันนะครับเนาะ ครับฟันล่างนะครับศูนย์ตัวเดียวนะครับ ครับฟันบนมีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้านะครับส่วนกันอยู่ได้พี่น้องซี่กับ ของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ แต่ว่าเป็นตัวกลับกันนะครับ ฟันล่างศูนย์ตัวเดียวนะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ส้นอยู่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์ห้าของ ท่านอาจารย์อเวียงจันทร์เนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอนะครับ เพราะว่า เป็น เบิดทุกสำนักทุกอาจารย์แล้วนะครับที่เซียนนาดีลงก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับอาจจะซาจักหน่อยครับเอาก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ